โอ้สมเด็จพระบรมราชชนนี ผู้เป็นศรีแห่งสยามนามกระเดื่อง แม่เจ้าแห่งชาวเมือง นามลือเรื่อง สิริกิติ์ ทะทรงทันขวัญประชา เคียงบาทองค์ภูมิพล ดลแดนไพรไกลสุดไกลพระฟันฝ่า เพียบพร้อมจริยา เผยวาจาทุกน้ำถ้อยร้อยดวงมารซานซึ้งสวง ปราศทุกศพสุขสันต์ เพราะแม่นั้นเฝ้าพิทักษ์ลักแลหวง คุณท่านนั้นใหญ่หลวง เย็นดังฝนหล่นจากสวงสู่ปวงไทย ข้าแต่สมเด็จพระพันปีหลวง ไทยทั้งปวงพรีชีพลักษ์ยิ่งเหนือใด ร่มเกล้าเจ้าพระไทย ขอจงได้เกษมสุข ทุกการเทิน ขอถวายพระพร